เริ่มเกลี่ยป่าปรับพื้นที่แล้ววันนี้ที่ดินพิกัดยี่งอนาราธิวาสวันนี้มีแมคโครเข้ามาสองคันมาเคลียร์ป่า เริ่มเป็นวันแรก ที่ดินแปลงนี้หน้าแปลงอยู่ติดถนนลาดยางเลยพิกัดบ้านกูแบบลีบิตำบลละหารอำเภอยี่งอ จังหวัดนาราธิวาสพอแมคโครเข้ามาเกลี่ยป่าเนี่ยเริ่มสว่างเห็นสภาพดินเดิมแล้วคือระดับพื้นดินเนี่ยต่ำกว่าถนนเดิมนิดนึงตอนนี้เริ่มเห็นสภาพดินและโล่งสวยเลย หลังจากนี้เราก็จะถมดินให้เสมอระดับถนนเลย ที่ดินแปลงนี้ราคาถูกมาก ราคาเริ่มต้นเพียงแค่เท่าไหร่เด้
ห้าหมื่นบาท
อ่าราคาเพียงแค่ห้องละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้น ก็คือเราจะแบ่งเป็นสองโซน โซนด้านหน้าติดถนนลาดยางได้ประมาณ สิบสี่ ห้อง โซนด้านหลังเราก็จะตัดถนนเป็นถนนในโครงการเนี่ยกว้าง หก เมตร จากซอยเนี่ยจะมีถนนเข้าไป โซนด้านหลังเนี่ยก็จะติดถนนสาธารณะที่เราเปิดให้เลย ด้านหน้าเนี่ยราคาเพียงแค่ห้องละ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น หนึ่งแปลงมีสองห้อง รวมเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท ขนาดเนื้อที่เนี่ยสองห้องกว้าง สิบคูณยี่สิบห้า เมตร ถ้าจ่ายสดเรามีส่วนลดให้ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าเกิดว่าจะผ่อนจ่ายเราก็เปิดให้ผ่อนได้โดยการวางดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดหมื่นห้าพัน ส่วนที่เหลือแบ่งจ่ายภายในระยะเวลาหนึ่งปีหรือ สิบสอง งวด ส่วนด้านหลังก็เพียงแค่ห้องละ ห้าหมื่น บาทเท่านั้น หนึ่งแปลงมีสองห้องเหมือนกัน แต่ว่าบางแปลงก็มีสองห้องครึ่งหรือสามห้อง ราคานี้ก็ผ่อนจ่ายได้เหมือนกัน ตอนนี้มีคนในพื้นที่เริ่มจับจองกันแล้ว ด้านหน้ามีคนจองไปสามแปลงหรือหกห้อง แล้วก็โซนด้านหลังก็คือมีจองไปแล้วหนึ่ง แต่ก็ยังมีว่างอยู่ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่ดินเงินผ่อนราคาถูกพิกัดยี่งอนาราธิวาสเนี่ย ทักเบคอลีไม่ได้เลย พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์